ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โคกหนองนานะครับของพชนะครับนครราชสีมานะครับ เขาขุดเอาไว้นะครับก็จะเป็นศูนย์อบรม สำหรับผู้ที่จะทำโคกหนองนานะครับก็จะมาอบรมอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมี เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นฐานฐานนะครับหลายท่าน ที่ทำโคกหนองนานะครับเข้าโครงการก็อาจจะ ผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับอาจจะเคยอบรมตรงนี้ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับเป็นตัวแทน อำเภอนำร่องนะครับศรีขอรภูมิ ตัวแทนจังหวัดนะครับมา อบรมนะครับ เนี่ยทางนู้นก็จะมี น้ำตกด้วยนะครับ น้ำตก เนี่ยรอบๆบ่อสระก็จะมีปลูกต้นชะอมนะครับ ต้นขี้เหล็กนะครับแล้วก็มีหญ้าแฝกนะครับ ป้องกันการทลายหน้าดิน แล้วก็กล้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วย เนี่ยนะครับกล้วย กล้วยก็จะมี แตกหนอ แตกเครือนะครับ สังเกตได้ว่าเขาจะ เอาลูกมันไว้แค่สามต้นนะครับ สามต้นนะครับเขาจะมีเป็นแบบต้นลูกต้นหลานแล้วก็ต้นแม่นะครับ เนี่ยนะครับที่มีเครือมีลูกนะครับ นี่ครับก็ เพื่อนๆที่อบรมเขาก็ แบ่งหน้าที่นะครับทำ ดูแลพื้นที่นะครับที่รับมอบหมายนะครับทำความสะอาด คลุมดิน ชะอมนะครับชะอม พามาดูนะครับบรรยากาศ โอเคนะครับเดี๋ยวพาดูสั้นๆแล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ